สวัสดีครับ เช้าๆของวันเสาร์นะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษพาพี่น้องนะครับมาชมการปลูกหญ้ากินนี่ ด้วยวิธีการปลูกแบบแห้งนะครับ ก็คือการขุดหลุมปลูกนะครับ แต่ละหลุมก็ห่างกันประมาณ 1 คืบหรือประมาณ 15 เซนนะครับ แต่ละหลุมใส่ต้นพันธุ์ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกกอขึ้นมาเอง วิธีปลูกก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือวิธีปลูกแห้งโดยเอาต้นพันธุ์ที่เราไปแบ่งมาจากต้นตอที่เราปลูกไว้หลายๆปีนะครับ ในฝั่งทางนี้นะครับ ก็เอามาแบ่งแล้วก็มาปลูกนะครับ หลุมละ 2-3 ต้น วิธีที่ 2 ปลูกแบบเปียกนะครับ แบบเปียกก็คือการปลูกแบบปักดำนะครับ เราเปิดน้ำใส่แปลงที่เราเตรียมไว้ให้ชุ่มนะครับ เสร็จแล้วเตรียมต้นพันธุ์เสร็จก็มาปักดำเหมือนกับการดำนา วิธีที่ 3 นะครับ ก็คือการไถพรวนแล้วก็หว่านเมล็ดนะครับ เมล็ดทุกวันนี้แพงนะครับ โลละ 1,500 นะครับ ใช่ไหม โลละเท่าไหร่นะ ฮะ โลหนึ่งนี่บ่ เอามา แต่ก่อน 500 เนาะ ทุกวันนี้ลดลงมาเหลือ 350 นะครับ ก็ปลูกครั้งเดียวก็เก็บเกี่ยวได้ตลอดไปนะครับ พี่น้อง ไม่ต้องปลูกหลายเทื่อนะครับ ไม่เหมือนกับข้าวโพดนะ ข้าวโพดปลูกเสร็จเกี่ยวเสร็จต้องปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าหญ้ากินนี่เนี่ยเราปลูกครั้งเดียวนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง ปลูกเสร็จรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ เอาวัชพืชออก ก็เก็บเกี่ยวได้ตลอดไปนะครับ พอเราเกี่ยวเสร็จเขาจะแตกกอขึ้นมา อันนี้มาชมป้าหน่อยนะครับ คนสร้างเวียกนะครับ เพิ่นก็มาปลูกตั้งแต่เช้า ตอนเช้าปลูกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ทั้งขุดเอง ทั้งปลูกเอง ทั้งเอาต้นพันธุ์มาเองนะครับ แข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งเป็นที่หนึ่งนะครับ ออเดอร์ก็เก็บเกี่ยวซุมื้อนะครับ โดยมีน้องสาวนะครับมาเกี่ยวให้นะครับ แล้วก็แบ่งรายได้กันนะครับ ส่วนแอดมินกับป้าหน่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เพราะมีงานประจำนะครับ เราก็มาทำช่วงเวลาว่าง อันนี้คือต้นพันธุ์นะครับที่ป้าหน่อยไปแบ่งแยกมาจาก กอที่เราปลูกไว้เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ ถามว่า หลุมนี่ต้องขุดลึกแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณสัก 5 เซนนะครับ ความลึกของแต่ละหลุมนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ปลูกแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม ปลูกครั้งแรกๆนี่ก็รดน้ำต่อเนื่องนะครับ สัก 3-4 วันนะครับ เพื่อให้เขาติด นะให้รากเขางอกใหม่แล้วก็ติดกับดินที่เราปลูก หลังจากนั้นก็อาจจะรดวันเว้นวันนะครับ เมื่อเขาติดแล้ว การเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เดือนละครั้งนะครับที่เราเก็บเกี่ยว ปุ๋ยที่ใส่ก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย ปุ๋ยมูลไก่นะครับ ปุ๋ยมูลไก่นี่ก็สอบละ30 บาทแล้วตอนนี้ แต่ก่อนสอบละ15 บาท 16 บาท นอกจากนั้นก็เสริมด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรไหนก็ได้นะครับ ปุ๋ยเคมี จะเป็นสูตร ยูเรียก็ได้นะครับ15 15 15 ก็ได้หรือ 17 4 5 หรือ 16 8 8 แล้วก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับ
ตอบความจริงอยู่บ่
ตอนนี้เราวางระบบท่อนะครับ แล้วก็เอาน้ำขึ้นมาจากบ่อนะครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราปลูกไว้เมื่อ เดือนมกรานะครับ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มงอกขึ้นมาใหม่ จะเห็นว่า เราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ที่มีแกลบผสมนะครับ ก็ฝากไปถึง ฟาร์มไก่นะครับ เวลาขายก็อย่าเอาแกลบใส่เยอะเกินไป นะครับ เป็นการเอาเปรียบลูกค้ามากเกินไปนะครับ บางทีกระสอบหนึ่งเทออกมามีแต่แกลบนะครับ ไม่ค่อยมีมูลสัตว์มูลขี้ไก่ ฝากไปในเด้อครับ เอาให้มันพอดีนะครับ อย่าใส่แกลบหลายเกินไป ก็เห็นใจเกษตรกรที่ซื้อมา ใส่แปลงหญ้าด้วยนะครับ ระบบน้ำที่เราใช้นะครับ ก็เป็นน้ำจากบ่อน้ำที่เราขุดนะครับ แล้วก็น้ำบาดาลที่เจาะไว้ ก็จะต่อระบบท่อมา แล้วก็ทำหัวสปริงเกอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ปลูกเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็เริ่มติดแล้ว มาปลูกแซมไปกับต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่รู้สึกว่าจะไม่รอดนะครับ มันตายพ่าย บ้านอีสานเฮาเอิ้นนะครับ ตายพ่าย โตขึ้นมาออกผล เสร็จแล้วก็จะเริ่มตายนะครับ ผลก็จะเริ่มเหี่ยว ถัดออกไปเป็นสวนมะพร้าวนะครับ ใต้สวนมะพร้าวเขาก็จะปลูกหญ้าเหมือนกันนะครับ ปลูกกันแบบแห้งๆ แบบสดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จเราก็จะรดน้ำ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าปลูกแล้วเราไม่รดน้ำเนี่ย มันก็จะแห้งตายนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกแล้วต้องเอาน้ำมาลงนะครับพี่น้อง รายได้ที่เกิดจากการปลูกหญ้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าที่สั่งมานะครับ หรือขึ้นอยู่กับความขยันเรานะ บางทีเราก็เอาไปวางที่ปากทาง เพื่อให้ลูกค้าที่สัญจรไปมาได้ซื้อนะครับ บางทีลูกค้าก็สั่งจองมา ช่วงนี้ก็ขอบคุณนะครับ คนเลี้ยงช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เข้ามาสั่งออเดอร์นะครับ ของหมู่บ้านเรานะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ ก็ทำให้หมู่บ้านเรามีรายได้เพิ่มขึ้น หลุมหนึ่งก็สองสามต้นนะครับ พี่น้อง ตามที่บอกนะครับ ใส่หลายได้บ่ ใส่หลายก็ได้ครับ แต่มันเปลืองนะครับ ใส่หน่อยเกินไปได้บ่ ใส่หน่อยเกินไปก็ย้านมันตายนะครับ ก็เอาสักสองสามต้นนั่นแหละนะครับ กันมันตาย กันมันรอดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อีสานลั่นทุ่งนะครับ อีสานลั่นทุ่ง 1992 ก็มีคลิปดีๆ ให้ท่านได้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิง การเกษตรนะครับ แล้วก็ทั่วๆ ไปนะครับ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ